สบายดีทุกคนวันนี้มาเจอกับปลาอีลานะซองป๋าป๋าแซนัลมีป๋าชินนาาพาทุกคนมาติดเบ็ดเอากุงไปเห็ดมาล่ากันนั่นเองเนาะมาล่าภาษซาเราก็คือว่าปีนจีนกันนั่นเองวันนี้ป๋าชิาพาทุกคนไปติดเบ็ดกันนั่นเองนี่นะทุกคนปลากำลังชิพาทุกคนมาเทียบเนื้อเบ็ดกันนั่นเองซึ่งแม่น้ำเทียวมาติดเบ็ดนั่นก็คือนำทะเลกันนั่นเองเนาะทะเลยังทะเลแปดที่เอยแต่อตะไรยาเงงเนื้อของเขาก็คือจีนหงูเลื่อมเนาะ คาานี้เขาก็มาเตรียมเบงว่ามันจะมีกุ้งมีปูมีปลาจะได้มากินเบ็ดเหวนเองจะไปเตรียมกันเลยเขาก็เฝ้ารอกันต่อไปนะทุกคนก็นั่งตากเดดหลอเบงว่าปลามันสิกิน ตีนี้ไปก่อนยานแบบยานป่าลากเบ็ดไปเนาะเราต้องเลือกดึงขึ้นเธอเบ็ดเอ้าทุกคนตอนนีกุ้งอ้ายตอนนีกุ้งไหวมันดีมันดีทุกคนมันดีตายจริงๆริมันตายเด็กน้ำโอ้ยดีต้นเด็กกุ้งตายเด็กน้ำสู้เหี้เด้อเด้อดีต้นมันเนาะนี่กุ้งผู้เด้ทุกคนตายมันตายเด็กน้ำเดี๋ยวดเด้อเนาะตัวเขาจะใหญ่เหมันยิ่งตายเด็กน้ำเขาเบิ้งอันโตไปกันเลย มาจักไข่ไปได้ทุกคนเบิง้งเบิ้งดีๆสู่โคตาเบิ้งเลยอ๋อโทษตัวใหญ่ดีๆซ้ำส,สองนิ้วเนาะก็เ <c oughs> บิ้งขันต่อไปกันเลยเออโทษทุกคนอันนี้ต้องเป็นกุ้งอละลาคอนดามันมีไข่ทุกคนมันมีไข่มันต้องเป็นกุ้งอละลาคอนดาแน่ๆเลยทุกคนอ๋อโอนีป่าโคตรโชคดีเลยเฮียเบิง้งเลี่ยมเบิ้งกุ้งดีๆ นี่เนาะทุกคนเขาก็ไปรักมาเคลื่อเศร้าผ่อนมาแล้วเนาะรักมาจักกบเปา <laughs> ขั้นตอนต่อก็คือทันแน่คุดแม่นาคุดแม่นาทุกคนคุดแม่นาฝากก็คือกันยั่วซัวคือกันไล่หอยนะขั้นตอนต่อไปก็คือสอยเนาะสอยแล้วแวเราได้ไปดีกันแล้วเนี่ยแล้วแต่คนเดี๋ยวที่มีขั้นตอนนี้ได้เราไปเบิร์กกันเลย <laughs> นี่เนาะทุกคนนี่ก็คือเจลมาเลยเฮ้มาล่ะ อุยบัวเมีนเกี่ยวปิงจีนติดใจนะมะเครือเศร้าผ่อนแล้วทุกคนเดี๋ยนี่นะเห็นย่างบะได้เลยขั้นตอนต่อไปก็คือเสียบเสียบกุ้งกันนั่นเองเนาะอยากึ้นไปไกลทุกคนอยากคืนสัวคือป่าไร่อย่าเด้อไว้ให้มาดีนกาก่ย่างดีละตีเห็นข่าวดีินข่าวว่าแตา่แนําำตะกี้กายา่ย่างเะเสียบกุ้งกันนั่นเนองเนาะ ได้แล้วไม่หนึ่งอือก็คือว่าเสียบเดียวคือหน้าจะคล่องเลยได้แล้วดือดเดือดืออย่างไรเล่นนะมะเขือนะทุกคนจะดีเลยเดี๋ยวป่าขอดเวลาห้านาทีไป เทียบเครื่องประกอบข้องปีกจีนกันเด้อเดี๋ยวไปมาบ๊ายบายนี่เนาะทุกคนเขาก็ได้เอาเครื่องปีงจีนมาปีงกันนั่นเองเนาะขนาดนี้กุ้มเพราเขาก็บ,บอจะสุกแล้วเนาะน่กแซบเป็นบอ่อนักแซบคือจะคล้องก็มึผู้ได้เบาผพู้ได้ยองแล้วยองเองสิ่งเขาว่าบอกมอาเคเื่องปีจีนหึงนี้นเลย ตอนที่นี่ไช่ไหม ทุกคนฝากันไรพี่เวนที่เรียบร้อยแล้วเนาะขั้นตอนต่อไปเราก็คือจะมากินกันจิมาลองสีพี่มือกันแล้วสีเป็นอะไรกันืะแซบอีนี่นะทุกคนแซบแพ้แซบจริงมมะเขือ เนื้อมันนะคะเนื้อมันเหมือนเนื้อไดโนเสาร์ในป่าอาราคอนดาเลยค่ะทุกคน แอน,นัวนะคนี่ทุกคนอย่าปาสวกินให้หนดันอุ้ยตตยเมื่อกี้คือไข่มันเนาะ ได้เดอ้อเซิงคลิปวันนี้ก็จบลงแล้วเนาะเซิงคลิปนี้เป็นในรายก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดซับสไครป์ไปเดี๋ยๆบ๊ายบาย